สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้าทุกคนจ้ากลับมาก็ จัดเลยนะคะ ทุกคนจ้าขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้าทุกคน วันนี้ไม่ได้มากินให้ดูนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะก็แค่มาถึงแล้วก็หิวมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเพิ่งมาถึงกลับมาจากเยี่ยมลูกสาวสามีนะคะที่รัฐ California นะคะ เมืองเรดดิ้ง California นะคะเนาะก็หิวมากค่ะวันนี้ พรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานต่อแล้วจ้าทุกคน ก็ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ นี่ไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ ทุกคนจ้ะเพราะว่าท้องไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้เนาะนี่ก็ใส่พริกผงโรยไปนิดนึงนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะผักก็จะมีนี่นะคะทุกคนก็ไม่เยอะยังไม่ได้ไปช้อปปิ้งเลยค่ะทุกคนจ๋าก็เพิ่งมาจากไปรัฐ California ไอเมืองเรดดิ้งอะค่ะทุกคนจ๋าไป3 วันอีก3 วันกับ 2 คืนนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะก็เลยยังไม่ได้ไปช้อปปิ้งไม่มีอะไรเลยค่ะ ทุกคนจ๋าหอมแขกผักก็จะมีหอมแขกแล้วก็ผักสลัดคอสนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทุกคนจ๋าก็มาทำนี่ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากินนะคะ ทุกคนจ๋าชอบกินมากเลยค่ะ เมนูเส้นเนี่ย กินย่ำใดก็แซ่บย่ำนั้นพี่น้องเอ้ยมากหลาย แต่กินบ่อยก็ไม่ดีอย่างว่าเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเนาะแต่ว่าชอบ ชอบมากค่ะทุกคน <laughs> ชอบกินจริงๆ ก็กลับมาก็เหนื่อย <laughs> ขับรถก็แฟนเป็นคนขับคนเดียวค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่านี่ขับไม่เป็นนะ <laughs> ขับรถประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ทุกคนจ๋าจากรัฐโอเรกอนนะคะ จากรัฐที่นี่อยู่แล้วก็ไปเมืองที่ลูกสาวสามีอยู่นะคะ ทุกคนจ๋าเป็นเมืองเล็กๆนะคะ เมืองไม่ใหญ่ เราก็ได้ขับรถไปชมขึ้นไปบนเขานะคะ ตอนที่ไปเนาะเมื่อวานค่ะ ก่อนที่จะกลับมาที่นี่นะคะ ก็ขึ้นไปบนเขาไปดูวิวบนเขาก็ไม่มีอะไรมากก็คล้ายๆเมืองที่นี่อยู่นะคะ คือต้นไม้และภูเขาแล้วก็มีหิมะที่เขาละลายยังไม่หมดนะคะ เป็นเขาเรียกอะไร ที่เขารถเขาไถไถขึ้นไปไว้อะค่ะตรงข้างๆทางนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยสวยแล้วแหละ เพราะว่าหิมะมันนานแล้วไงคะทุกคนจ๋าก็คือ มันมีเศษไม้กิ่งไม้ใบไม้อะไรเนี่ยร่วงลงมาใส่นะคะ ก็ วิวก็สวยค่ะ แต่ว่าไม่ เขาเรียกอะไร เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นหิมะเท่าไหร่นะคะทุกคนจ๋าเพราะว่า หิมะเขาเริ่มละลายแล้วช่วงนี้เนาะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะวันนี้ก็ที่นี่ที่เมืองที่นี่อยู่นะคะ รัฐโอเรกอนนะ 80 องศานะคะทุกคนจ๋า80 ก็ประมาณ 35 องศาที่เมืองไทยเรานะคะเนาะ 80 ดีกรี น่าจะใช่นะ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกผิด ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะก็ ร้อน ที่รัฐ California ที่เรดดิ้งที่ลูกสาวสามีอยู่ยิ่งร้อนใหญ่เลยค่ะ เกือบ เมื่อวานน่าจะ 90 90 ดีกรีเนาะ ก็ประมาณเกือบ40อ่ะ3 30 36 37 องศาที่รัฐ California นะคะ เมื่อวานนะคะที่ เมืองเรดดิ้งนะคะ ร้อนมากค่ะทุกคนจ๋าเนาะพากันขับรถขึ้นไปชม นี่ลงคลิปไปแล้วนะคะ วันนี้เนาะก็คือใครที่ติดตามก็เข้าไปชมได้นะคะ ทุกคนจ๋าทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ เนาะก็ นี่ลงไปแล้วมีไป ที่สามีแคมปิ้งตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะไป แล้วก็ ขึ้นไปบนเขามีเขาเรียกอะไร lake นะคะ ก็คือคล้ายๆ pond อะภาษาอังกฤษเขาเรียก pond เนาะหรือ lake เนี่ย ที่เขาเรียกเหมือนคล้ายๆ ไม่เชิงว่าเป็นแม่น้ำเขาเรียกอะไรเหมือนเขื่อนเหมือนแก่งนะคะ ทุกคนจ๋าเขามีน้ำแล้วก็ ให้คนขึ้นไปเที่ยวแล้วก็พายเรือคายักนะคะ เรือเรือเล็กๆนะคะทุกคนจ๋าเนาะก็มีคนขึ้นไปพายเรือเหมือนกันค่ะเมื่อวานนี้เนาะนี่ก็ลงคลิปไปแล้วก็เข้าไปชมได้นะคะ ทุกคนจ๋าเนาะก็ วิวก็สวยค่ะเพราะว่ามีตรงที่แห้ง ที่หญ้าแห้งก็มีนะคะ และตรงที่หญ้าเขียวต้นไม้เขียวก็มีนะคะ ทุกคนจ๋าก็สวยค่ะ สวยไปอีกแบบนึงแต่ตรงที่นี่อยู่ต้นไม้จะเมืองที่นี่อยู่ต้นไม้จะเยอะกว่านะคะ ทุกคนจ๋าเนาะ ก็ โอเคจ้ะทุกคนจ๋าไม่มีอะไรมากเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ ทำ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าให้กินนะคะ ทุกคนจ๋าโอเคจ้าทุกคนจ๋ามากินด้วยกันนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้าทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้าไปเลยจ้าสวัสดีค่ะ